ท่านผู้ชมครับ เสื้อผ้าหมวก ตัวเก่งทั้งนั้นนะครับ หน้าตาก็ เก่ง <laughs> ยูยี่เลยวันนี้ โอ้ยไม่รู้จะเริ่มตัวไหนก่อน ก็เลยมา ตั้งใจความจริงอ่ะนะครับวันนี้ตั้งใจ เอาดินเอาอะไรต่างๆลงต้นมะเขือที่ที่แต่ง ก็ก็ทำแล้วแหละ แต่พอมาดูจุดนี้ปุ๊บ เราน่าจะเกลี่ยก่อนนะ ก็เลยเกลี่ยก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นดินปลูกที่ทำใช้เองนะครับ อันนี้ก็จะเอาใบก้ามปู ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาลงไว้ นะ ตั้งใจหลายเรื่องครับ ทั้งมอน น่าจะลงถุงนะครับ ไส้เดือนงามๆนะครับ เกลี่ยแล้วให้หมาดๆนะแล้วก็จะเก็บเอาตัวเขาไปเลี้ยงนะครับ อันนี้คือ bedding ครับพี่น้อง ตั้งใจเหมือนกันนะต้องลงถุง ทุกต้นสองต้น มะเขือเห็นไหมครับมะเขือเจ้าพระยา นี่ ลงเรียบร้อยแล้วนี่พริกเครือนะครับนี่ตาจอขึ้นนั้นไปบ้านท่านวินัย เบิ้งนี่ก็ให้พริกกลับหัวความจริงเขาดูมาเยอะนะครับ ไม้กลับหัวก็เลยทำเอ๊ะเขาท่าดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับให้ดูตอนนี้แต่เล็กเลยครับพริกกลับหัวพริกเครืออันนี้มะเขือครับพี่น้องนี่ ตัดยอดไม่รู้ตัดช้าไปหรือเปล่า มะเขือเจ้าพระยาครับ ตัวนี้งามแล้วครับนี่ตัวนี้งามแล้วงัวงามคู่ ตัดยอดนะครับ ความจริงมันต้องตัดตั้งแต่ต้นเล็กๆตอนนี้มาตัดต้นใหญ่เลยแต่ก็โผล่ขึ้นมาแล้วล่ะ พวกนี้จะปลูกนะครับพวกนี้จะปลูกพี่น้องวันนี้ยาวๆเลยนะคลิปนี้นะ ไม่รู้จะทันไหมเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันสื่อมวลชนนะครับ สุรินทร์นะท่านประธาน ชมรมคุณสุพรรณสอนชัยก็ให้เกียรติ เป็นผู้ทรงตลอดชีวิตว่างั้น <laughs> ของชมรม พรุ่งนี้ก็เลยจะต้องไปนะครับจะออกเดินทางแปดโมงเช้าไปรถประจำทางนะครับพี่ขี้ข้านขับรถอืม ไปรถประจำทางแปดโมงเช้านะครับ ช่วงเช้ามีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสื่อมวลชนที่เสียชีวิตนะครับไม่รู้จะไปทันไหม ถ้าบ่ทันกับปีนเขากังเว้นน้ำกันนะเด้อที่วัด จำซื้อวัดบ่ได้เออดูนะครับมะเขือต้นนี้ น้องสายหลาก็โอ้ยมันก็เฒ่าแต่อ้ายมะเขือเจ้าแต่นะ เฒ่าคือคนเห็ดแล้ว <laughs> อ้ามันต้องให้เฒ่าๆดูว่าเวลาใส่ปุ๋ยมันสิเห็นคุณค่าเนาะ อันนี้โกยนะครับโกยโกยเอ่อกากเดนมูลมูลไส้เดือนมาขนาดนี้แล้วนะครับมันลึกขนาดนี้โกยออก แล้วก็ดินปลูกมาใส่ใหม่ ก่อนจะใส่ดินปลูกก็ใส่ใบก้ามปูไปก่อน อัดให้เต็มเลยแต่แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้บดให้แน่นนะครับแล้วก็ใบก้ามปูมาวางอีก ทีนี้ก็จะลดด้วยเนี่ยน้ำหมักมูลไส้เดือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ตอนนี้เหลือเหลือลูกเถาๆอยู่สองสามลูกนี่ เอาไว้มันเป็นพันเนาะนี่นี่เห็นไหม พอทิ้งอย่างนี้มันงามนะเดี๋ยวจะไปลงกระถางให้เป็นกับหวยดูนี่ อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งนะครับพี่น้องลองดู ก็งามนะนี่ หรือจะลองปลูกดูว่านี่ดูมันจะเป็นหน่อยังไงนี่หน่อไม้ฝรั่ง เอาข้ามมาตรงนี้สักหน่อยพี่น้อง ข้ามมานี้ตรงนี้แหละมันจะดีที่สุดเนี่ยดินหมักรวมเห็นไหม มันมีน้ำพุ่งกระจายตลอดเลย เห็นไหมครับเนี่ยน้ำลงตลอด นี่ขนาดยังยัง ยังไม่ได้ยังไม่ได้หมักด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเป็นน้ำธรรมดานั่นเอง นะเห็นไหม ผมก็จะดึงมาเรื่อยๆไหมครับเนี่ยเนี่ยดึงมา อ่านี่ก็ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆโอ้ยงามเลยตรงนี้งามเลย หลายท่านเข้ามาชมเลยขอบพระคุณมากนะครับผม งามงามงาม อ่าคลิปนี้จะจบตรงนี้นะครับพี่น้อง เบิ่งดูบักเขือไข่เต่าขาวเนี่ยโอ้ยถ้าแต่งแล้วได้ขายอีกเดี๋ยวนี้พูดอะ เบิ่งหน่วยไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องแต่งให้สวยๆเนาะแต่งให้สวยๆเบิ่งด้วยนี่มาถิ่มไว้ซื่อๆก็งามบาดนี่มาเนี่ย ผักสาบผักสาบเออนี่มะเขือครับมะเขือ อ้าวอันนี้ที่ปลูกในกระถางนะครับ ปลูกในกระถางใช้ดินใบก้ามปูเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มงอกเริ่มงามมาแล้วเนี่ย เหมือนจะตายแต่ไม่ตายนะครับเนี่ยเหมือนจะตายแต่ไม่ตายนะ ใบก้ามปูเนี่ยมันสุดยอดนี่มะละกอ ดำเนินแขกแขกนวลนะแขกดำเอาพริกครับพริก โอ้ยต้นนี้อย่างงามเลยพี่น้องเออดูพริกต้นนี้ ใบหงิกๆกระซางมันตัวแต่ดอกมันหลายนี่มะเขือ มะเขือก็มารวมตรงนี้เอามาตรงนี้มานี่นี่ บอกเจ้าของตลอดเลยครับ เออมะเขือไข่เต่าม่วงโอ้โห พวกนี้ได้ขายเหมือนพี่น้องขอให้เอาไปเถอะโอ้ยได้ขายลีได้นี่ มวนนะพี่น้องเนี่ยเกษียณไม่เราจะอยู่ซื่อๆแล้วก็จะไม่ต้องย่านข่อยเมื่อยหรอกครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วง อาจารย์เอ้ยพอเอ้ยอยู่หลายแล้วเด้อตายได้เจ้าหมูก็ได้ ตายโลดมันกล้าตายเนาะ ย่านมันอย่าง ความตายนี่แขนคอถูกบาดยางเนี่ยพระเพื่อนว่า ไม่ต้องย่านมันครับมันตายโลด ตายแล้วก็เผาซะละไม่ต้องคิดมาก จบแล้วครับผมคลิปนี้ครับห้านาทีกว่าขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจ เอาก้อนจบอันนี้จะน้อยนี่เห็นว่าครับ นี่พริกเครือพริกสารพัด ว่า ปลูกทิมๆไว้พี่น้องเดี๋ยวมันก็งามเองแหละศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าสวัสดีครับ